ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ปัญญาของคนชอบธรรม และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม ลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 17 เขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดชของเอลียาห์ ให้พ่อกลับคืนดีกับลูก และให้คนดื้อด้านกลับได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจัดเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ ลองสังเกตคำว่า ดื้อด้านในข้อพระคัมภีร์ข้างบน ซึ่งหมายถึงการเชื่อฟังในเชิงลบ นั่นคือความหมายดั้งเดิมในภาษากรีก หมายถึงผู้ที่ไม่อาจโน้มน้าวใจได้ ผู้ที่ดื้อรั้นและจงใจเลือกที่จะไปในทิศทางที่ผิด และมีคนแบบนี้ในชีวิต คนเช่นนี้ไม่ยอมจำนน แม้รู้ความจริง พวกเขาไม่ยอมจำนนต่อพระคำของพระเจ้า และพระคำของพระเจ้าคือพระปัญญาของพระเจ้า ดังนั้น พระคัมภีร์จึงกล่าวว่า จิตใจของพวกเขาต้องหันไปหาพระปัญญาของคนชอบธรรม ซึ่งหมายความว่า พระปัญญาของคนชอบธรรม คือการยอมจำนนต่อพระคำ พระปัญญาของคนชอบธรรมนั้นสามารถโน้มน้าวใจได้ พี่น้องคะ ลองนึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวถึงลูกหลานของอิสราเอลในพันธสัญญาเดิม พวกเขาไม่สามารถเข้าสู่การพำนักของพระเจ้าได้ เพราะความไม่สามารถโน้มน้าวใจได้ แต่พระปัญญาของคนชอบธรรมนั้นสามารถโน้มน้าวใจได้ง่ายด้วยพระคำของพระเจ้า และยอมรับพระคำด้วยความเต็มใจและยินดี การปรับเปลี่ยนนั้นรวดเร็วบนพื้นฐานของพระคำ พี่น้องคะ พระเจ้าทรงต้องการให้จิตใจของผู้ที่ไม่เชื่อฟัง หันเข้าหาปัญญาของผู้ชอบธรรม เรียกว่าโฟเนซิส ภาษากรีก นั่นคือปัญญาขั้นสูงสุด เมื่อคุณถูกโน้มน้าวด้วยพระคำ และปล่อยให้พระคำกำหนดชีวิต และการตัดสินใจทุกอย่างของคุณ ไม่ว่าสิ่งต่างๆจะดูเป็นอย่างไร คุณเพียงแค่ทำตามที่พระคำบอกเท่านั้น คุณดำเนินชีวิตสอดคล้องกับพระคำ นั่นคือปัญญาของผู้ชอบธรรม ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับปัญญาของผู้ชอบธรรม ที่ทำงานในตัวข้าพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์เปิดกว้าง และตอบสนองต่อพระคำของพระองค์เสมอ ข้าพระองค์เชื่อมั่นในความจริงของพระองค์ และถูกควบคุมโดยความรักของพระองค์ พระปัญญาของพระองค์ผลักดันข้าพระองค์ ให้เดินในเส้นทางแห่งความชอบธรรม และดำเนินชีวิตในทุกวัน ให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์